มันให้มึงกูใหญ่อ่อยใหญ่อ่อยโอ้ยสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
เพิ่งเห็นผัวไอ้เตี้ยมันหาย
สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
ยาก มันไปเห็น
คนๆเลยวันนี้
พ้อกันตอน บ่าย แจ่วหวานพี่น้องเอ้ย ข้นเลย
คนๆเลย ยังมันห่อนอยู่ <laughs> อยากคิ้วเลย เปล่าคิดแล้วก็สิเปล่าไปลงเสือ
คุณยายเสือเห็ดพี่น้องเสือเห็ดซื้อเห็ดมาแล้ว
ยังต้นลูกเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
พร้อมไปอีกนอน
ผักงามแบบนี้เนาะไม่ผักบัวอยู่นี่
บอกบริเก็บเลย
ถ้าเรามากินกับผักบัวเอาไม่เป็นไรเศร้า
บัวบริเก็บจ้ะ
เอาเข้าไหม <coughs> มาเด้อพี่น้อง
เออคิดไปได้
ที่พันกระปุ่นด้วยทันว่าหน่อย
ไปได้มาหยาดกันแล้วคือ
สบายดีพี่น้อง แค่แม่นกัน
มือนี้แบบกินแบบบ่ต้องห่วงเลยแบบนี้
ว่าสิหยาดนะ
แค่แม่นก็มีรุ่นแล้ว
<laughs> แบบว่าห่วงยังมือเพิ่นไว้สิคุบแจ้ว <laughs> บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเอาหัดคือหันเห็ด
มันเอาแบบเพ้อ คือว่าฮะ ไว้ได้แม่เพ้อหน่อยหนึ่งกัน คุบปุ๊บเลย นอนเฮ็ดหยังแม่งอยู่
ยังหอมยังบ่แก้ว
หืม
ยังฮ้อนอยู่
คืออุ่นละ
แต่บ่ฮ้อนแห้งไปแล้วพอได้อุ่นๆกินเลย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เถียงนาน้อย
มาพี่น้อง มาก็ขับ
อืม
ขึ้นได้
มันสดนะฮะ
คำแรกน้อย
คำอย่างโจ้
อืม
ชื่อตัวนั้นใบหน่อยเนาะ กันซื้อมาตรวจสอบเมื่อกี้นะ อันนี้หน่อย
สบายดี มาเด้
เป็นสิ่ง
อ
พอมีเป็นต้องปรุงหน่อย
พี่น้องมาเด้อ
พออีกแล้ววะ
กินงบแบบ
พอได้มาอีกแล้ว
กินงบแบบประหยัดเนาะ
ปลาก็แพง
พันหนึ่ง บริซื้อยังลา เกี้ยงบ่เหลือหยังเลย
อืม
พันบาทบ่เหลือหยังเลย
ชื่อยัง
เฮ็ดกะเสื้อเฮ็ดกะสามแสน สองแสนปลาย
เอาไอ้เปิ้ล
พวกครีมท่าให้ลูกอีกก็เป็นแสนเลย ซื้อหมากไม้ก็เป็นแสนเลย
เบิด หกเซนสิย่างบ่
เงิน หกแสนสามสิบ เอ็ดพัน
ขนาดประหยัดเลยเนาะ ประหยัดแน่พี่น้องเตือน รีวิวคือ
ก็ถือว่าประหยัดแล้วเนาะไปแต่เก่านั่นของออนไลน์ บุรุงพุ่งขั้ว เดือนนี้บ่ได้สั่ง
อืมเดี๋ยวไข่ครับก่อนบ่ใส่เนาะ
เอาปล่อยพึ่งมา ไปไกล
น้องคอมเมนต์บอกว่า เห็นแม่ยายกินผักบ่เป็นตาอยากนำบ่
มันหน่อย
มันหน่อย
พอดี
อืมคือบอกว่าพอ
หน่อยอย่าแล้ว
พอ
<laughs> โอ้ขาดไม่ได้ ใส่จักหน่อยฟักก็เลย
มาไปเนาะ ทำงานเลยเอาแบบ
ทุกตัวหน่อย
อืม
กินสนามแซ่บหนึ่งปีนะ
อืม เขาบอกว่าจะมาให้ลืม
เออไม่ได้กินผักบัว
แต่ผักอันนี้แซ่บเนาะ
ผักเสริมน่ะ ต้องหอมอย่างไปเลย ผักเสริม
มามามา
กระปุ่นน้อยหนึ่งบ่คือกระปุ่นบ่หรือกับ คือมีว่ะเจ้าเห็ดนะ
อืม
คือมันสื่อกันตัวมันเป็นแผ่น
โอ้ย บ่แซ่บเลยก็ไม่ได้ดอก
ได้ห่อเด้ ถ้าเรามาคิดว่าบัวละพาเพราะมันมีความเผ็ดอยู่ในตัวของมันเด้
เจ้ามันจะบ่เผ็ดแห้งบ่
เจียวมันบ่ค่อย เผ็ดก็กินมันเสริมเข้าไป
อันนี้ใส่ไปให้เหนียวสิเผ็ด ไปพัก เป็นไง
เป็นล่ำพี่น้องกินผักบัวละพา ห่อเข้าไป คุย ตักกับมันบกขาดต้องเอาสูน ละลงไปโล หยกคำใหญ่ๆเนาะ อืม
มันจะแซ่บไปเนาะ
หอมกินทั้งดอกก็ จัดจ้านขนาดเลยบาด นี่ลงไปแล้วเนาะ
จะห้ามบ่ได้ดูดอกของเขา
มันเป็นดอก
เต็มที่แล้ว
มันเป็นดอกแล้วมันก็สิแก่ แก่แล้วก็เท้าแล้วบ่บ่เป็นยอด
ห้องคือห้องกระซื่นเนาะ
นี่เนาะ
ห้ามบ่ได้ ดอกกับชาบอยู่
แบบไปกินตลอด ไปกินจะมาแล้วจะยังหน้า บ่หนา อันนี้กินข้าวซุปเก็บมาหมูว่าเนี่ยมันเหี่ยวแล้วมันห่อง่ายคิดว่าในใจ มันบ่แตกเลย
พี่น้องตากลงไปโหลด
อุ้ยมันมาเสียงเด้งแท้เนาะบ่ได้สมเลย มันคือบ่เสียหน่อยคือเก่าบ้านอุดมไส้บ่ แต่เขาหายนะ
จับช่องบ่
ร้านใหม่บ่
ต้องเอาต้นเอาลูก
ตัวเขาหายนะ เขาเอาหายมาตำ
คือน้ำหันมันใหญ่ผมสั่นเนาะ
ว่าเสียนมันคือใหญ่แต่สุดก่อนคือเสียนแลบๆเนาะ
สุดก่อนนั้นห้านหนึ่ง สุดก่อนห้านแก้ตลาด ห้านขายผลไม้แก้ตลาดเนาะ
อืม
สุดนี้แล้วมันใหญ่ผมสั่น
นี่ทำยังไงผมสั่นบ่เนี่ย
อืม อืม
ก็คือจื้อเพิ่นแบบ
ข้าวประจำเรา ไอ้ขอเรายังแคม ลงพริกให้
น้ำจะแซ่บเลยค่ะ เขาอยากไป
เว้ยละ
เราบ่ได้ลงแล้วตะกี้
อืม
จะลงแต่ส่งกันตลาด อาติตลาดเสา ตลาดพ่วง
เขาขยาบ่เขาบอกใครไปเลย
ปักพร โอ้พี่น้อง
เนี่ยมันเหี่ยวๆนี่คือว่าห่อง่ายง่าย <laughs> พักเหี่ยวๆนี่มันห่อง่ายว่ะ
หืม
มันบ่แตกเลย แต่มันก็บ่คักตอนตัวมันสดแล้ว
ผักมาเป็นรอบมั้ง
อืมพักสิเบิดก่อนบ่มึง
หักสองกอ
อืม
พุดหน้ากูชอบเลย
บุรพาที่ใส่ร้ายให้กระแส
เราจะอยากกันเนาะพี่น้อง
ตอนแรกก็จัดจ้านดี แจ่วบ่อยากลงเลยบางใดมันต้องเอาแบบสูตรนี้มันจึงลง แจ่วหน่อยบ่พอกินคันเฮากินนะครับ
ปาดเถอะ
ข้ามตายดูปลาเสือ ไปกินน้ำมันหมูกับแนมหนาแล้วเนาะ
ว่าเกินแล้วเว้ย
อืม
อืมนี่จะเบิดแบบพักไหว
แต่คุณไฮโซก็แหมกินน้อยๆ คำเล็กๆจะได้รวยๆเขาบอกในคลิปไปเนาะ
การ
กินข้าวข้าวอิ่มแล้ว
การกินมันก็มีหลาย มันก็มีหลายแบบ เอาไปน้ำหมูเราก็กินแบบนึง
กินในเฮือน แบบหนึ่ง
อยู่เที่ยงนะฮะก็จัดเต็มหมดเลยเฮาก็สิชวนอยู่
ปันหมูกับเกรงใจหมู
อยู่ในหมู่ก็กินคำธรรมดาซำหมู่หั้นแหละเนาะเราก็รู้จักการวางโตคือกัน สิไปบ่หมู่หมู่เว้ย
หมูเสีย
ปั้นคำข้าวเฮายังโยนลงตุ่มเรียบร้อยเบิดเราก็สิได้แนมหน้าพอแล้ว
เจ้าเดี๋ยวไปนำซ้ำ น้องกิโลเขาว่ามาไปนำ
กิโล กินอะไรสิเป็นตาแซ่บกินไปเนาะพี่น้องมันแซ่บเนาะกินง่ายๆนะ
พ่อป้ากินข้าวก่อน ยังอยากอยู่กับเขาเนี่ย
ตัวให้ยองของเขาไป ตักแดดดูเขาลืม
อืมมันกดพาไปแล้ว
ดูไปกดให้
บายดีพี่น้อง
เอามาหน่อยเขาตัวมากเลย
กินยังก็ยังอยากกับเขาเลย
ลองเห็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย งบ
อืม
ถึกๆประหยัดประหยัด
แม่หนาวบ่
เอาขาม เสริมกับมีแต่ลำ
ห้าพันบ่
ผักบุรพาเปิด สอง
ได้หายเลยบ่
อืม แค่หายอยู่
ป้าลุงก็สิว่าแต่ว่าน้อยรีบตื่นเร็วพ่อกับแม่กินหมดแล้ว
กินไม่ทันแล้วลูก พ่อกินหมดแล้ว
เพื่อจะกลางค่ะ พอกันคลิปหนาพี่น้องไว้แซ่บแห้งแบบนี้ ขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง
อืม อืม